Midnight level แปด สามารถจัดการศัตรู level สิบเอ็ด รวดเดียวหมดทีมได้ยังไง ดูคลิปนี้ให้จบ การต่อสู้กับศัตรูที่มี level เยอะกว่า จะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับผม อ้นแชมเปี้ยนชิพอีกครั้งในเกม Shadow Fight Arena และเนื่องจากว่าที่ผ่านมามีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าอยากให้ผมทำคลิปแชร์เทคนิคการเล่น Midnight เยอะมากเลยนะฮะ เรียกว่ามากที่สุดแล้วในตอนนี้ ดังนั้นในคลิปนี้จัดให้อีกเช่นเคยฮะ ซึ่งตัวนี้ก็ต้องบอกนะฮะว่าผมเทพมากฮะ ไม่เชื่อดูครับ อาวุธประจำตัวของผมฮะ และเพื่อให้ทุกๆคนสามารถเล่น Midnight ได้ดีขึ้นฮะ ก็ในคลิปนี้นอกจากผมจะเล่นให้ดูแล้วเนี่ย ผมก็จะมาพูดถึง character หรือว่าลักษณะของตัวละครนะ จุดอ่อนจุดแข็ง วิธีเล่น แล้วก็การ combo ของ Midnight ด้วยนะฮะ ว่าแล้วอย่าพูดเยอะดีกว่าฮะ พูดเยอะแล้วแบบมันแบบเจ็บคอครับ <coughs> เราไปเข้าเกมกันเลยดีกว่าฮะ และเพื่อโชว์ความเทพที่แท้ true ของผมนะ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นกับคนในโหมดอันดับเช่นเคยนะครับ มาแล้วครับ ได้คนแล้วครับ เฮ้ย level สิบเอ็ดเลยเหรอ เฮ้ย ตัวเหมือนมึง level แปดเองนะ อุ้ยแล้วแบบ level สิบเอ็ดหมดทีมอ่ะ เฮ้ย อุ้ย ตายแล้ว อุ้ย เกมนี้ยากนะเนี่ย เกมนี้ยากเนี่ย เริ่มมาไงดีวะ ตีก่อนเลยครับ หายตัวมาแบบนี้ โอ้โห โอ้โห กันไว้ก่อนฮะ กันไว้ก่อนฮะ มองไม่เห็นด้วย อืม นี่ไง เจอคู่ไหนหน่อย จึ๊บ อื้อหือ มา หลอกล่อ หลบ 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 เอาหลบ อุ้ย เอาเต็มดิ ฟันพลาดก็เต็มดิครับ จิ้มเข้าไปครับ ทุ่มแล้วจิ้มล่างฮะ นี่คือ combo มาตรฐานนะครับ ทุ่มแล้วจิ้มล่าง นี่ไงสวนเลยไง อะไรปาคู่ใน อุ้ย จะแตกไปบุกต่อนะครับ แต่โดนฟันสวน โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก เฮ้ย แหลก เฮ้ย นี่คุณทุ่มผมตอนแหลกนี่คุณพอจะ คุณแบบภูมิใจเหรอ คุณภูมิใจเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ขอเวลานอก นี่ ขอเวลานอก อืม อืม อุ้ยอุ้ย บล็อกไม่ทันครับ เมื่อกี้ผมจะบล็อกนะ บล็อกไม่ทันนะ โอ้โห เสีย shadow เลยฮะ จิ้มไปครับ หลบนะฮะ หลบเก็บ shadow ครับ ไม่เป็นไรครับ ถ้าเกิดผมหลบด้านนี้ พลัง shadow ผมจะขึ้นเร็วมากนะฮะ อืมเต็มแล้วครับเต็มแล้วครับ ทุ่มแล้ว จิ้มล่างครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับ เดิมครับ โซนนิ่งไหมฮะโซนนิ่งไหมฮะอ้าวเผลออย่าเผลอดิน้องเผลอพี่ปานะนี่ที่แทงนะแทงนะ ยังไงยังไง อืมใจเย็นใจเย็นใจเย็นจิ้มไปใจเย็นก่อนพลังเลยน้อยเอาแล้วนะนี่ไงจังหวะที่ผมรออยู่นี่แหละครับ คือถ้าเกิดว่าเห็นตีมาปุ๊บนี่บล็อกเลยนะฮะบล็อกเลย มาครับต่อไปเคสครับโอ้โหตัวนี้ก็สู้ยากนะเพราะว่ามันจะดูดพลังเงาเรานะฮะ ผมอาจจะใช้พลังเงาได้ยากขึ้นนะโอ้โหแล้วพลังผมเหลือน้อยดิ อืม สกัดการบุกด้วยการปาคู่ในครับ แดนก็ไปทุ่มฮะอืมไม่ทันตั้งตัวสินะ แย่ไปครับอุ้ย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 มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วแดดแดดเข้าไปทุ่มครับนี่ครับ สวยในการแดดทุ่มฮะ มาดิวะเอาโดดโดดเพลินโดดเพลินนะทุ่มสองทีแล้วแย่แรงอยู่นะ เอาทุ่มอีกแย่อีกครับเป็นไงทุ่มแล้วแย่สามรอบหลอนดิหลอนดิมึงยังไงอุ้ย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 เกือบไปครับอุ้ยเมื่อกี้ถ้าเกิดผมโดนโจมตีนี่ผมอาจจะตายเลยนะแทงนี่ไง อุ้ยรอดตายปาฏิหาริย์ อุ้ยเกือบไปฮะเกือบไปฮะศัตรูอาจจะแบบ ไม่ทันตั้งตัวนะไม่ทันแบบว่าผมจะล้มอะไรเงี้ยก็เลยรอดมาได้นะครับก็ถือว่าโชคดีไปมาครับ อุ้ยนี่ไงอุ้ยอุ้ยอ่ะโดนอยู่ดีโดนอยู่ดีโดนอยู่แทงซอยเลยครับซอยเลยครับโดนอยู่ดีโหดอกแรกไม่โดนดันโจมตีรอบที่สองมาก็โดนดีครับ บล็อกไปครับอีกทีครับนี่ดูความแม่นของผมดูความแม่นของการบล็อกผมดูความแม่นโจมตีนะครับแล้วแดดตามไปทุ่มนี่ครับเปิดเกมบุกฮะ เปิดเกมบุกครับพลังผมเยอะนี่เฮ้ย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 โดดหลบอืมอืม โอ้ยเกือบไปฮะเกือบไปฮะเกือบไปครับ ไปครับ แทงเข้าไปแทงแทงแทงเอาแทงท่านี้ได้ปุ๊บเดาต่อยังไงต่อกระโดดอยู่ที่ ถีบหน้าก็ให้ โอ้โหนี่ครับ เก็บสามไม่น่าเชื่อเก็บสาม level สิบเอ็ดโอ้ยอันนี้คือของจริงอะครับของจริงครับเพื่อนๆดูเลยครับเพื่อนๆดู คือแบบอย่าให้ผมพูดแยะเพราะมันเจ็บคอดูเอาแค่นี้ก็รู้ครับ level แปดเก็บสาม level สิบเอ็ดโหดเกินนะครับโหดเกิน สำหรับ Midnight นะฮะถือว่าเป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างยากนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจมันเนี่ยเราจะเล่นมันได้ไม่ดีนะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเข้าใจการเล่นเนี่ยแล้วแบบเล่นได้คล่องแล้วเนี่ย Midnight เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างพลิ้วและสู้ได้ยากเลยนะฮะสไตล์การต่อสู้ของ Midnight นะควรจะเล่นสไตล์โซนนิ่งนะฮะคือรักษาระยะห่างแล้วก็สลับกับการบุกเวลาที่เราอยู่ในจังหวะที่ได้เปรียบนะครับแต่ว่ารายละเอียดการเล่นจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกต่อไปจากนี้นะฮะ สำหรับจุดเด่นของ Midnight นะฮะก็คือ Midnight เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างมีความคล่องตัวสูงนะสามารถหายตัวหลบหลีกการโจมตีได้ด้วยนะฮะคือการหายตัวของ Midnight เนี่ยจะไม่เหมือนกับการหายตัวของตัวละครอื่นนะฮะอย่างเช่นการหายตัวของลินน่ะที่หายตัวไปแล้วเรายังสามารถโจมตีลินได้อยู่นะแต่ว่า Midnight เนี่ยเวลาหายตัวแล้วเนี่ยจะเป็นเฟรมอมตะเลยนะฮะคือศัตรูไม่สามารถโจมตีเราได้นะครับแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดศัตรูโจมตีมาพลาดเนี่ยเราอาจจะหาจังหวะที่ศัตรูโจมตีพลาดเนี่ยโจมตีสวนกลับแล้วเปิดเกมบุกได้ด้วยนะฮะแต่ในขณะเดียวกันนะฮะ Midnight อ่ะก็จะมีข้อเสียอยู่ตรงที่การโจมตีเนี่ยไม่ค่อยแรงนะครับคือจะต้องอาศัยการโจมตีเป็นรอบๆไปนะฮะแล้วก็ต้องคอยหลอกอัดต่อในรอบถัดๆไปเวลาที่เราอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบอะเราก็อาจจะต้องถอยออกมาเพื่อรอโอกาสในการเข้าโจมตีต่อไปนะครับสำหรับแผนการเล่นของ Midnight นะให้เราพยายามอยู่ไกลๆนะครับแล้วก็ฟันไกลๆหรือว่าฟันเฉียดๆศัตรูอย่าให้โดนนะเพื่อที่ให้ตัวละคร Midnight เนี่ยมันหายตัวหลบนะฮะคือถ้าเกิดศัตรูเข้ามาใกล้แล้วเราฟันติดกับศัตรูอะ Midnight มันจะไม่หายตัวนะทำให้เรามีโอกาสที่เราจะโดนอัดหรือว่าโดน dash เข้ามาทุ่มหรือว่าอะไรอย่างนี้ได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคนที่สู้ Midnight เป็นน่ะเขาอาจจะเดินเข้ามาเพื่อกระชับระยะนะทำให้เราหายตัวได้ยากนะฮะตรงนี้แหละเราอาจจะแก้ได้นะฮะด้วยการที่แบบนานๆทีอ่ะให้ dash เข้าไปจับทุ่มเลยนะหรือว่าให้ปาคู่ในไปใส่ก็ได้นะเพราะว่าการปาคู่ในของ Midnight เนี่ย start up ค่อนข้างไวนะถ้าเกิดว่าปาในระยะใกล้เนี่ยส่วนใหญ่จะโดนนะครับแล้วก็เวลาที่เราปาคู่ในโดนแล้วเนี่ยเราสามารถให้ศัตรูเดาต่อได้ด้วยนะฮะว่าเราจะ dash ตามไปทุ่มหรือว่าจะฟันเข้าไปนะฮะคือถ้าให้ผมแนะนำอ่ะเราควรจะทำสองอย่างนี้สลับกันนะคือเราไม่ควรที่จะ dash ตามไปทุ่มทุกทีเพราะว่าถ้าเกิดศัตรูรู้ทันนะเวลาเขาโดนคู่ในเราเนี่ยเขาจะฟันสวนออกมาเรา dash เข้าไปแล้วก็จะโดนเขาฟันนะครับก็ให้เราฟันตามไปบ้างอ่ะเพื่อที่แบบว่าถ้าเกิดศัตรูฟันออกมาเนี่ยจะได้เป็นฝ่ายโดนเราฟันแทนนะแล้วศัตรูก็จะสับสนนะครับว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรต่ออะไรอย่างนี้นะฮะการเล่น Midnight เนี่ยสำคัญคือต้องทำให้ศัตรูสับสนนะฮะโอเคครับผมตอนนี้มาเข้าสู่วิธีการใช้ท่าเงาของ Midnight นะฮะท่าเงาแรกที่ผมจะพูดถึงเนี่ยก็คือท่าเงาที่กดเดินหน้านะท่านี้ควรใช้ในจังหวะที่ศัตรูอยู่ไกลๆนะครับหรือว่าศัตรูแบบฟันพลาดฟันไม่โดนหรือว่าอยู่ในจังหวะที่แบบกำลังเสียเฟรมอยู่นะฮะก็ถ้าเกิดว่าเราใช้ท่านี้ในจังหวะที่ศัตรูเสียเฟรมและอยู่ไกลมากๆเนี่ยศัตรูก็มักจะอัดเราไม่ทันนะจะทำให้เราสามารถโจมตีได้สำเร็จนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราแบบใช้แบบตอนที่ศัตรูไม่เสียเฟรมอ่ะบางทีศัตรูเขาแบบกระโดดเข้ามาถีบเราเลยอย่างเงี้ยเขาก็จะสามารถโจมตีได้ก่อนที่ตัว Midnight เนี่ยมันจะโจมตีออกไปนะครับส่วนท่าเงาที่กดถอยหลังนะผมขอแนะนำให้ใช้ตอนที่แบบเราเห็นว่าศัตรูกำลังจะโจมตีมาคืออย่างเช่นเราเห็นว่าศัตรูกำลังฟันออกมาแล้วเนี่ยแล้วเราใช้บล็อกไปเลยเนี่ยเวลาที่เราบล็อกได้เนี่ย Midnight อ่ะมันก็จะหายตัวไปอยู่ข้างหลังศัตรูนะให้เรากดฟันต่อเลยนะฮะคือถ้าเกิดว่าศัตรูใช้ท่าอะไรที่เสียเฟรมออกมาเยอะเนี่ยเราก็อาจจะใช้ท่าเดินหน้าฟันก็ได้เพราะว่าหลังจากที่ Midnight มันเข้าไปแทงรัวๆเนี่ยศัตรูจะล้มลงนะและศัตรูจะอยู่ในตำแหน่งเสียเปรียบนะคือศัตรูต้องเดานะครับว่าเราจะทำอะไรต่อถ้าเกิดศัตรูเดาผิดเนี่ยจะโดนเราโจมตีนะฮะอย่างเช่นถ้าเกิดเราคิดว่าศัตรูจะโจมตีก่อนลุกนะฮะให้เรากระโดดขึ้นไปตรงๆครับแล้วเตะครับ เราจะสามารถโจมตีศัตรูได้ทีหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าศัตรูจะกลิ้งถอยหลังนะฮะก็ให้เรากระโดดไปข้างหน้าเพื่อตามไปโจมตีศัตรูครับและถ้าเกิดว่าเราคิดว่าศัตรูจะกลิ้งมาข้างหน้านะก็ให้เรากดเดินหน้าสวนไปเลยครับเพื่อทุ่มศัตรูลงไปแล้วนั่งฟันต่อนั่นเองนะฮะคือถ้าเงาถอยหลังเนี่ยผมไม่แนะนำให้เดานะเพราะถ้าเกิดว่าเราเดาผิดเนี่ยเราจะเป็นฝ่ายยืนรอให้ศัตรูเข้ามาโจมตีเรานะครับแต่ถ้าเกิดว่านานๆเดาทีเนี่ยมันก็ได้อยู่นะแต่ขอให้เป็นการเดาที่แบบเรารู้สึกว่ามันมีโอกาสถูกมากกว่าผิดนะคืออย่างเช่นยกตัวอย่างว่าเราเห็นว่าศัตรูคนเนี้ยหลังจากที่เราฟันไปติดกาดแล้วเนี่ยศัตรูก็จะฟันสวนเรามาตลอดเลยเนี่ยเราก็อาจจะฟันไปนะฮะแล้วพอศัตรูกลับได้เนี่ยเราก็ใช้ท่าเงาถอยหลังเพื่อบล็อกเลยก็ได้นะฮะแต่ว่าอย่าลืมครับเราต้องมั่นใจนะว่าศัตรูจะฟันสวนมาจริงๆนะครับนอกจากนี้นะฮะท่าฟันของ Midnight เนี่ยยังมีหลายท่านะซึ่งแต่ละท่าก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับ อ่าเริ่มจากท่าฟันปกติก่อนที่ Midnight มันจะแทงไปข้างหน้ารัวๆท่านี้ก็ถือว่าเป็นท่าที่มี start up กลางๆนะส่วนท่าเดินหน้าฟันครับท่านี้ถ้าเกิดโดนนะจะเป็นท่าที่แรงนะและจะทำให้ศัตรูล้มลงและอยู่ในตำแหน่งที่เสียเปรียบด้วยนะฮะแต่ข้อเสียคือท่านี้ start up ค่อนข้างช้าครับและท่าฟันที่ใช้บ่อยอีกท่านึงนะฮะก็คือท่าถอยหลังฟันนะฮะท่านี้จะ start up ไวมากเลยนะฮะเหมาะกับการแบบเวลาที่เราต้องการจะฟันออกไปเร็วๆอ่ะหรือว่าเวลาที่เราต้องการจะสวนศัตรูก็ใช้ท่านี้ได้นะฮะแต่ว่าท่านี้ข้อเสียคือมันจะโจมตีไปแค่ทีเดียวแล้วหยุดครับแล้วก็จะไม่แรงด้วยนะฮะส่วนท่าฟันที่เราได้ใช้บ่อยอีกท่าหนึ่งเนี่ยก็คือท่านั่งฟันครับท่านี้จะโจมตีไปได้ค่อนข้างไกลนะแต่ว่าจะ start up ค่อนข้างช้านะครับนอกจากนี้ท่านี้ยังสามารถใช้ต่อ combo ได้ด้วยนะคือหลังจากที่เราทุ่มเนี่ยเราก็สามารถนั่งฟันต่อได้ตัว Midnight นะครับส่วนใหญ่ก็จะชนะทางตัวที่มีท่าฟันที่ออกช้านะเพราะว่าเราจะสามารถมองเห็นไงว่าศัตรูจะฟันออกมาแล้วเราก็ใช้ท่าบล็อกออกไปได้นะครับแต่ว่าอาจจะสู้กับตัวที่มี start up ที่ค่อนข้างไวได้ยากอ่ะเพราะว่าบางทีเรามองไม่ทันเนี่ยเราใช้ท่าเงาออกไปสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยเราก็จะเป็นฝ่ายที่จะโดนอัดแทนนะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเจอตัวที่เร็วๆเข้ามาหาตัวเราง่ายๆเนี่ย เราก็อาจจะต้องใช้ skill play นิดนึงนะฮะ อ่ะตอนนี้ในอันดับต่อไปเรามาดู skill ของ Midnight กันดีกว่าครับ ตอนนี้ Midnight กับผมก็อยู่ที่ level แปดนะฮะ พอมาถึง level สองแล้วเนี่ย ก็จะมีให้เลือกระหว่าง Cross Anatomy กับ Cross เอาตัวรอด ซึ่งตรงเนี้ยผมเลือกมาที่ Cross เอาตัวรอดนะฮะ คือเมื่อ Midnight ใช้กระพริบปลิดชีพสำเร็จ เธอจะฟื้นคืนพลังชีวิตบางส่วน ก็คืออย่างที่เพื่อนๆเห็นแหละว่าเวลาที่ผมใช้ท่าเงาที่มันบล็อกได้สำเร็จเนี่ย ตัว Midnight มันจะเพิ่มพลังขึ้นนิดนึงนะ ก็คือ skill นี้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเลือกมาที่ Cross Anatomy เนี่ย การโจมตี Critical ของ Midnight จะเปิดแผลบนตัวคู่ต่อสู้ สร้างความเสียหายตามระยะเวลาครับ พอมาถึง level สามก็จะได้ค่า status เพิ่มขึ้นอีกอย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ และเมื่อมาถึง level สี่ ตรงนี้เนี่ย ผมเลือกมาที่สายสืบมือดีที่สุดนะฮะ คือทุกครั้งที่ Midnight ใช้เทคนิคการหลบ เธอจะได้รับพลังเงาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เอฟเฟกต์นี้จะคงอยู่ระหว่างยก สรุปเลยก็คือเวลาที่เราสามารถหลบการโจมตีของศัตรูได้อะเราก็จะได้พลังเงาเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนั่นเองนะฮะ แต่ถ้าเกิดเลือกมาที่สัตว์ร้ายจนมุมเนี่ย หาก Midnight พลังชีวิตต่ำกว่า สาม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การโจมตีของเธอจะสร้างความเสียหายโบนัส ก็คือเวลาพลังชีวิตเหลือน้อยจะโจมตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับ พอมาถึง level ห้า ก็จะได้ค่า defense เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ และเมื่อมาถึง level หก ตรงนี้เนี่ยผมเลือกมาที่ร่นระยะนะฮะ คือการโจมตีระยะไกลของ Midnight จะเปิดใช้งาน Shadow Shift ก็คือเวลาที่เราปาคุไนไปเนี่ย Midnight มันหายตัวก็คือ skill นี้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเลือกมาที่ความสยองขวัญแห่งหน่วยรบเงา ความสามารถเงายิงกระเด็นจะเผาผลาญพลังเงาทั้งหมดของคู่ต่อสู้เมื่อโจมตีโดน ก็คืออันนี้เนี่ยก็คือเวลาที่ Midnight มาใช้ท่าเงาเดินหน้าเนี่ย และถ้าเกิดว่ามันสามารถโจมตีศัตรูได้สำเร็จเนี่ย พลังเงาของศัตรูก็จะหายไปทั้งหมดเลยนะฮะ แต่ว่าที่ผมไม่ได้เลือกมันเนี้ยเพราะว่าบางยกผมไม่ได้ใช้ท่าเงานี้ไง คือท่าเงานี้มัน start up ช้าบางทีมันไม่ได้ใช้อ่ะ แต่ถ้าเกิดผมเลือกมาที่ร่นระยะอ่ะผมว่าผมได้ใช้บ่อยกว่าอะไรอย่างงี้นะฮะอ่ะตอนนี้ถ้าเกิดว่าไปถึง level เจ็ดเนี่ยก็จะได้ค่า status เพิ่มขึ้นอีกอย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอไปถึง level แปดนะฮะ ตรงนี้เนี่ยผมเลือกมาที่เคลื่อนย้ายความแม่นยำครับ คือ Midnight เนี่ยจะสามารถโจมตีหรือขยับตัวเพื่อปรากฏตัวเข้าใกล้หรือไกลออกไปจากคู่ต่อสู้ของเธอเมื่อใช้งาน Shadow Shift ก็คือเราสามารถเดินไปเดินมาระหว่างที่ Midnight มันหายตัวได้นั่นเองนะฮะ แต่ถ้าเกิดเลือกวิธีการปรับตัวเนี่ย หาก Midnight โดนความเสียหายจากการโจมตี Critical การโจมตีครั้งต่อไปของเธอจะติด Critical และจะทะลุบล็อกของคู่ต่อสู้ ก็ตรงนี้เนี่ยผมว่าแล้วแต่คนชอบแล้วกันว่าถนัดเล่นสไตล์ไหนนะฮะ และทั้งหมดนั้นนะฮะก็คือวิธีการเล่น Midnight นะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีคนดูเยอะเนี่ย เดี๋ยวผมจะลงทุนนะ เติมเงินนะ ปั๊ม level Midnight ให้ level เต็ม สิบสาม เลย แล้วจะกลับมาเล่นให้ดูอีกทีนะฮะ ซึ่งแน่นอนนะฮะว่าในคลิปนี้เป็นการทำความรู้จักกับ Midnight นะ แต่ถ้าเกิดว่าผมได้ทำคลิปอีกคลิปหนึ่งของ Midnight เนี่ย ผมจะลงรายละเอียดการเล่นให้ลึกกว่านี้อีกนะครับ และถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมเล่นตัวไหนนะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าตัวละครไหนมีคนโหวตมาเยอะเนี่ย ผมก็จะเอามาทำในคลิปถัดไปนะครับ ไม่เพียงเท่านี้นะฮะ คลิปนี้เนี่ยผมจะมีโบนัสให้กับคนที่ดูคลิปนี้จนจบด้วยนะฮะ ก็คือช่วงท้ายคลิปของคลิปนี้นะ จะมีวิดีโอตอนที่ผมเล่น Midnight อีกตาหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็น Midnight ของอีก ไอ ดี หนึ่งนะ ที่มี level เก้า แล้วนั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูได้หลังจากจบคลิปนี้นะฮะ และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะฮะ นั่นก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปนะครับ สำหรับช่วงคำคมท้ายคลิปของตอนนี้ก็จะมีอยู่ว่ายอดเงินในบัญชี มักไม่ค่อยสามัคคีกับความต้องการของเรา <laughs> เนี่ยอยากจะปั๊ม level ตัวละคร อยากจะซื้อ skin และอาวุธเท่ๆแต่เงินมันไม่มีเศร้า <laughs> มาแล้วก็มาเจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้าแล้วกันครับผม <laughs>